สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกิจจาปัทมสัตยาสนธินะฮะเป็น CEO ของบริษัท CHIC รีพับลิคจำกัดมหาชน แล้วก็เป็น Executive Director หรือกรรมการบริหารบริษัทด้วยครับ
ถามในแง่ของ กลยุทธ์ของปีนี้ก่อนแล้วกันครับว่าระวางกลยุทธ์สำหรับปีนี้ ไว้อย่างไรบ้างแล้วเป้าหมายรายได้ปีนี้ โอ้เราวางไว้ว่าอย่างไรบ้างช่วยเล่าหน่อยครับ
บริษัท CHIC รีพับลิคเนี่ยเราได้วาง แนวทางและนำมาใช้จริงๆจังๆนะครับตั้งแต่ประมาณ
อ่า
ปีที่แล้วนะครับ
อืมครับ
เรามีรายได้นะฮะทั้งหมด หลายช่องทาง หลายซอสนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญในเชิงของการบริหารจัดการบริษัทเหมือนกับเราไม่เอา ไข่ หลายๆใบไปวางที่ตะกร้าเดี๋ยวเรามีความเสี่ยงเพราะ
มันมีความอืม
การที่เราผ่านวิกฤตปี 2021 มาเนี่ยนะครับทำให้เรารู้เลยว่าการบริหารความเสี่ยงของรายได้เป็นเรื่องสำคัญ ปัจจุบันนะรายได้เรามี 1 เราขายปลีกหน้าร้าน 5 สาขา
อืม
นะครับ 2 คือเรามีออนไลน์ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นพระเอกแล้วกันตอนนี้ เรียกว่าอัตราเติบโตของรายได้ออนไลน์ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืมครับ
และที่สำคัญคือออนไลน์มันสามารถเจาะตลาดต่างจังหวัดที่เราไม่มีร้านค้าของเราอยู่ได้มากนะทำให้เราไม่ต้องมาลงทุนสร้างสาขาเยอะแต่สามารถเจาะลูกค้าได้มากขึ้น
อืม อ่า
และที่สำคัญ Margin Profit Margin ของออนไลน์ไม่ได้แพ้หน้าร้านเลยครับนะอันที่3นะครับ
อืม
ที่เรียนนะครับว่ารายได้หลักของเราประมาณ 35% โดยเฉลี่ยเนี่ย มาจากงานโครงการ
อืม
ซึ่งเราทำทั้งคอนโดมิเนียม บ้านที่อยู่อาศัยนะครับเรากำลังทำงานเฟอร์นิเจอร์สำหรับโครงการพวกโรงแรม นะครับ
อืม
แล้วก็แนวโน้มกำลังพัฒนาไปสู่การทำเฟอร์นิเจอร์สำหรับโรงพยาบาล นะอันนี้เป็นรายได้ที่เราคิดว่า สำคัญสำหรับเราเหมือนกัน ต่อมาครับเราในช่วง1ปีที่ผ่านมาเราพบอย่างนี้ว่า หลายๆปีที่เราสร้าง CHIC Republic มาดำเนินธุรกิจมา มีลูกค้ามาชอบเฟอร์นิเจอร์เราชอบดีไซน์เราชอบ interior เราเขาก็ถามว่าทำไมเราไม่มีบริการออกแบบ
อืม
ภายในพร้อมทำ turnkey ตกแต่งให้ด้วย
อืม
เราเองก็มองมาตลอดจนปีที่แล้วนะครับทีมงานเราก็ได้ ตัดสินใจ ตั้ง business unit ขึ้นมาหนึ่งเรียกว่า CHIC Design Studio
อื ม
CHIC Design Studio ฟังก์ชันหน้าที่คือ 1. รับออกแบบตกแต่งภายใน นะครบวงจรเป็น turnkey ความหมายคือลูกค้าเดินเข้ามาให้เราออกแบบเสร็จเราจะมีทีม ทำ built-in
อืม
ผนังตกแต่งภายในหมดเลย ใส่เฟอร์นิเจอร์
อืม
loose เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดครบ แล้วมีการใส่ prop หรือสินค้าตกแต่งให้ครบหมดโดยมีดีไซเนอร์เป็นคนบริหารจัดการตรงนี้ให้กับลูกค้า ซึ่งอันนี้เราเปิดมาได้ประมาณ 1 ปี การตอบรับลูกค้าถือว่าดีมาก เพราะว่าลูกค้าเชื่อมั่นในแบรนด์ของ CHIC เชื่อมั่นในฝีมือดีไซน์ของเรานั้นสิ่งที่เราได้มาจากลูกค้าวันนี้คือมีทั้งตกแต่งภายในห้องในคอนโด มีทั้งบ้าน มีทั้งแม้กระทั่งร้านอาหารก็ยังให้มาเรามาออกแบบตกแต่งภายในเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นรายได้อันหนึ่งที่มีอนาคตของเรา เพราะ margin ดี profit margin ดี ต่อมานะครับเราเปิดธุรกิจใหม่อันหนึ่งเขาเรียกว่า Chic Rent in Style คือเฟอร์นิเจอร์เช่าเฟอร์นิเจอร์นะบริการให้เช่านะฮะ อันนี้จริงๆแล้วถามว่าเรามีมาก่อนไหมในช่วง 10 ปีเนี่ยเรามีคนมาเช่าเฟอร์นิเจอร์อยู่เรื่อยๆ แต่เราเอาค่าเช่านั้นมาใส่เป็นรายได้ของหน้าร้าน เพราะว่าเราไม่ได้มี unit อะไรขึ้นมา business unit ขึ้นมาชัดเจน จนกระทั่งเราเห็นว่าเอ๊ะรายได้มันเป็นกอบเป็นกำระดับหนึ่งทำไมเราไม่ทำหน่วยนี้ขึ้นมาเป็น business unit ที่สร้างรายได้จากการเช่าเฟอร์นิเจอร์ เนื่องจากว่ามี organizer ที่จัดงานอีเวนต์เนี่ยจำนวนมากเลย เวลาจะจัดงานทีหนึ่งก็ต้องหาเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
เฟอร์นิเจอร์ก็จะไปหาที่ไหนก็ต้องไปซื้อ
อืม
พอซื้อเรียนตรงๆว่าหนึ่งราคามันก็แพงระดับหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือ หลังจากเสร็จงานเนี่ยมันก็เป็นภาระของ organizer เหมือนกันที่จะต้องไปหาแพ็คเสร็จก็ไปหาที่เก็บ แต่การที่ organizer ทำงานหลาย ๆ ครั้งเนี่ยจะไปเก็บที่ไหน แล้วสองโอกาสกลับมาใช้มันก็ไม่ใช่
อืม
จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดเดิมเสมอไป
เช่าน่าจะง่ายกว่า
นะใช่อันนี้ก็เป็น pain point ของ organizer นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีลูกค้าเนี่ยที่จัดงานเนี่ยนะครับ
อืม
มาเช่าเฟอร์นิเจอร์เราต่อเนื่องนะต่อมาอันที่สอง
อืม อืม
กลุ่มลูกค้าที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นลูกค้าเราอยู่แล้ว
เออ
เขาก็เจอปัญหาเหมือนกันว่าเวลาเขาจะถ่ายรูปทำ marketing เขาไปจัด สินค้าพวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งห้องเนี่ย
พวกห้องตัวอย่างอะไรอย่างงี้ใช่อืม
ห้องตัวอย่าง หรือถ่ายทำอะไรของเขาก็ตามเนี่ยเพื่อไปใช้ประโยชน์ในเชิงการตลาด
อืม อาครับผม
เขาต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาวางถ่ายเสร็จปั๊บ ถ่ายแค่วันเดียว2วัน แต่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์มูลค่าสูง
อืม
2เสร็จแล้วแพ็คยังไง
อืม
ประกอบยังไงแล้วถอดประกอบหรืออะไรก็ตามบริการตรงนี้แล้วไปเก็บยังไง
มันก็เป็นภาระอีกใช
ไม่มีที่เก็บ เป็นภาระอีก
่
แล้วยิ่งนะฮะกลับมาด้วยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราพบว่า บริษัทที่เป็นลักษณะ โบรกเกอร์
อืม
หรือตัวกลางที่จะหาร้านลูกค้ามาเช่า บ้านหรือเช่าคอนโดก็ตามเนี่ย เขาบอกว่าเวลาถ่ายบ้านหรือห้องคอนโดโปร่งๆโล่งๆไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไปทำ marketing เขาบอกลูกค้า ไม่มีใครสนใจเพราะห้องมันดูไม่สวย
อืมใช่ๆๆ
แล้วก็อัตราค่าเช่าก็ไม่ดี แล้วยิ่งไปแข่งขันด้วยกันในกลุ่มโบรกเกอร์มันก็ไม่มีความได้เปรียบเขาเลยต้องการรูปสวยๆดูดีเขาก็มาเช่าเฟอร์นิเจอร์แต่กลุ่มนี้
อืม เพื่อเอามาถ่ายรูปให้กับลูกค้าดูอืม
ใช่ ใช่ไปทำ marketing หาลูกค้าต่อแต่กลุ่มนี้
อืม
เขาก็มีข้อจำกัดนะฮะไปจัดเองไม่เป็น
อืม
เราก็เลยมี service อันหนึ่งคือมีสไตลิสต์หรือดีไซเนอร์ เช่าเราแล้วเรายังมีบริการตรงนี้ นะ
ออกแบบอย่างงั้นที่บอกอืม
ออก จัดให้ คนจัดวางยังไงให้สวย แล้วก็ถ่ายภาพเป็นมุมๆก็บริการถ่ายภาพให้ด้วย
อืม
แล้วเขาก็ใช้บริการนี้ไปทำประโยชน์ในเชิงการค้าเขา แล้วเราก็มีหน้าที่คือ เก็บเฟอร์นิเจอร์แพ็คหรืออะไรก็ตามที่ให้เขาก็หมดภาระละจ่ายเงินค่าเช่าให้เรา กับบริการให้เรา ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่า ในเราถือว่าเป็นบริษัทแรกในประเทศไทยเลย ที่ทำ บริการให้ลูกค้าเช่าเฟอร์นิเจอร์พร้อม เรียกว่าบริการครบวงจร
อืมกำลังจะบอกว่าเหมือนกับ
ที่ในประเทศไทยเลย
One Stop Service เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีใครทำ ใช่ครับ เพื่อสะดวกลูกค้าแห่งแรกของประเทศไทยนะฮะ
อืม ใช่ครับผม
ก็ผมเชื่อว่าธุรกิจนี้มีอัตราเติบโต และ สิ่งที่สำคัญคือ profit margin ดี
เนี่ยกำลังจะถามว่า margin ดีใช่ไหมครับ
ดีครับ ดีถึงดีมากนะฮะเพราะว่าผมว่ามัน
อืม
win-win ทั้งทุกฝ่าย ทั้งลูกค้าทั้งเรา
ใช่ๆ ก็ไม่เป็นภาระกับลูกค้าอืมเราก็เองก็ได้รายได้ตรงนี้
ไม่ลูกค้าใช่ใช่ ใช่ครับใช่อันนี้ก็เป็นรายได้อันหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่เราต่อมาเราก็มี
อืม
รายได้จากพื้นที่เช่าในศูนย์ของ
อืม
Chic Republic ที่ว่าร้านอาหารร้านค้าเช่าต่างๆมาเช่าเรา
อาครับผม
นะเราก็มีรายได้ตรงนี้
อืม
และอีกส่วนหนึ่งที่เราไปเปิดสาขาที่ประเทศกัมพูชา
อา
เราก็export เฟอร์นิเจอร์จากประเทศไทย
อืม
จากกรุงเทพเนี่ย ไปที่ประเทศกัมพูชา นี่ก็เป็นรายได้อันหนึ่งเหมือนกันจากการ export ไปที่ต่างประเทศฉะนั้น
อืม
รายได้ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เรากระจายแหล่งที่มาของรายได้เนี่ย
อืม
ความเสี่ยงมันก็ถูกกระจายออกไป แทนที่จะไปพึ่งพา รายได้เพียง 2 อย่าง หลักนะฮะเราพึ่งพา 3 4 5 6 7แหละ นั้นเมื่อภาวะเราเจอปัญหาอะไรก็ตามอย่างน้อยเนี่ยเรายังมีรายได้จากแหล่งต่างๆ เข้ามาพยุงให้บริษัทสามารถไปได้
เหมือนกับว่า
แต่กับ
กลยุทธ์เราคือกระจายความเสี่ยงไปไม่ได้พึ่งพาอันใดอันหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
อย่างที่คุณกิจจาพูดถึงเรื่องไข่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือวางอยู่
แล้วรายได้พวกนี้นะครับ แน่นอนในช่วงวิกฤต
อืม
แหล่งกระจายรายได้ไปทำให้เรามีอย่างไงเลี้ยงบริษัทได้ แต่ถ้าพลิกกลับไปว่ามันไม่ใช่วิกฤตมันเป็นโอกาสล่ะ
อืม อืม
ถ้าทุกรายได้มันมีอัตราเติบโต มันก็จะมีการเติบโตในหลายซอสมันก็เป็นผลประโยชน์บริษัทมากขึ้น
อืม อืม ก็หนุนมากขึ้นด้วยอืม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า และในอนาคตผมเชื่อว่าการหาแหล่งรายได้เข้าบริษัท เราก็จะมีโอกาสมองอะไรที่มันเป็นคล้ายๆ ecosystem ความต่อเนื่องของ รายได้ที่มาจาก 7 แหล่งรายได้อันนี้ต่อไป ครับ
เพราะเท่าที่ผมนับดูไม่รู้ คือหน้าร้านอันหนึ่งใช่ไหมครับรายได้
หน้าร้านออนไลน์
ออนไลน์แล้วก็งานโครงการ
โครงการ แล้วก็ออกแบบตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์สำหรับโรงแรมเนี่ย
แล้วก็ ออกแบบตก
ทำยากกว่าเฟอร์นิเจอร์คอนโดมิเนียมนะ
อืม อืม
วัสดุอะไรก็ไม่ค่อยเหมือนกันแต่เรามีช่างฝีมืออยู่แล้ว
อืม
เราก็ใช้ตัวนี้ เป็นการพัฒนาช่างฝีมือเราให้ไปทำสินค้าที่มันมีมูลค่ามากขึ้น ครับ
แล้วกระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับในแง่ของโรงแรมนี่เขาสนใจมากน้อยแค่ไหนครับที่เราบอกว่าเริ่มทำแล้ว
ครับจริงๆผมว่าเราเข้ามาในจังหวะที่ดีนะ
อืม
คือที่ผ่านมาเนี่ยเฟอร์นิเจอร์กับโรงแรมส่วนใหญ่จะใช้ช่างไม้ภาษาง่ายๆใช้ช่างไม้เป็นหลักช่างไม้คือใช้ส่วนใหญ่ใช้มือทำ
อืม
แต่การที่เราไปนำเสนองานโครงการโรงแรมเราใช้งานอุตสาหกรรมเข้าไป
อืม
เรามีเครื่องจักรอยู่แล้วหลายๆอย่างนะเราไปดัดแปลงขบวนการทำงานจากช่างไม้ มาสู่งานของเครื่องจักรทำให้หนึ่งแน่นอน cost ถูกกว่า นะสองรวดเร็วกว่า
อืม
สามระยะเวลา ทำให้โครงการเนี่ยไม่ต้องมาเสียเวลาที่ไซต์งานเยอะเราทำเป็นกึ่งน็อกดาวน์และสามคือ คุณภาพงานนิ่งกว่าความว่านิ่งคือสม่ำเสมอ
อืม
เพราะเราใช้เครื่องจักร นะครับอันนี้เกี่ยวผมคิดว่าอนาคตก็ดีเหมือนกัน เพราะแทนที่จะไปใช้ช่างไม้อาศัยฝีมือแรงงานคนเนี่ย ผมว่าในระยะยาวนะหรือในปัจจุบันก็ตามแรงงานขาดแคลนเรื่องช่างฝีมือ ครับ
อืม เมื่อกี้ก็เลยถามวันนี้บอกได้หรือว่าแล้วแต่คุณกิจจานะครับเป้ารายหมายถึงในแง่ของรายได้ปีนี้เราจะเติบโตยังไงบ้างครับพอบอกได้ไหมครับ แต่ถ้าบอกไม่ได้ไม่เป็นไร
คือ อาจจะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งนะแต่ถามว่าถ้ามองจากปัจจัยต่างๆในการเปิดประเทศเนี่ย
อืม
ธุรกิจจะเติบโตเข้ามาสู่ภาวะก่อนโควิดไหมผมว่ามีโอกาสเยอะ
อืม อืม
และเผลอๆดีกว่าด้วย
อาครับผม
เพราะว่าคนอั้นมา2ปี
อืม
การลงทุนในช่วง2ปีผมเชื่อว่าทุกอย่างหยุดเกือบหมดหรือก็ชะลอตัวเกือบหมดแต่พอมาปีนี้ถ้าทุกคนหรือ
อืม
สภาพเศรษฐกิจอย่างเงี้ยทุกคนมองว่ามันจะเริ่มเข้ามาสู่ภาวะปกติการลงทุนต่างๆผมว่าเริ่มเข้ามาแล้ว
อืม
นั้นโดยองค์มวลรวมนะฮะผมว่าดีแน่นอนผมมั่นใจว่าดีครับ
เรามีการวางแผนระยะยาวไหมครับว่า3-5ปีแล้ว เราวางกลยุทธ์ยังไงบ้างอะไรบ้าง
ครับอย่างที่เรียนนะว่า เรามองนี้ว่าพอมันเข้าสู่ภาวะที่เป็นโอกาสของเราแล้วนะฮะ
ครับผม
ไอ้แหล่งรายได้ตรงนี้มันจะสามารถเพิ่ม ยอดและผลตอบแทนในเชิงกำไรดีขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ การที่ผมมี5สาขาในประเทศเราลงทุนเป็นตึกเนี้ย
อืม
มันเหมือน asset หรืออาคารที่ดินที่เราลงทุนไปเนี่ยนะมันไม่มีอะไรต้องลงทุนอีกแล้วเพราะมันไปลงทุนไปเรียบร้อย
อืม
การที่เราจะสร้างรายได้จากตึกหลังเนี้ย มันไม่ได้เป็นการถ้ารายได้เพิ่มขึ้น ต้นทุนการลงทุนไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้ว มันเป็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนั้นสิ่งที่เรามองว่าพอเศรษฐกิจดียอดขายใน store ดีขึ้น ผลกำไรมันขึ้นเลยชัดเจน เพราะการลงทุนมันไม่มีอะไรละ มันลงไปแล้ว
อืม
มันเป็น sunk cost ไปแล้วนะครับ
อย่างตอนนี้เรามี5สาขา แล้วเห็นเราจะเปิดที่อุดรอย่างที่คุณกิจจาบอกตรงอุดรนี่เราใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่แล้วก็จะเปิดให้บริการได้เมื่อไหร่พอบอกได้ไหมครับ
ครับ ครับ คือเรื่องของแผนเราหลังจากเข้าตลาดแล้วนะครับ
อืม
เรามีแผนสร้างเนี่ยแล้วก็ คิดว่านะฮะเราจะออกแบบเนี่ยก็ ช่วงประมาณปลายปีนี้
ครับผม
การออกแบบก็ต้องใช้เวลาระดับหนึ่งพอออกแบบเสร็จนะครับต้อง ไปขออนุมัติจากหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง อนุมัติมาเสร็จนะต้องประมูลผู้รับเหมา อะไรเงี้ยผมเชื่อว่ามันจะเสร็จอีกทีประมาณปีต้นปี 67 ประมาณต้นปี
อืม
67ประมาณปีเศษๆเพราะปกติการสร้าง standalone แบบนี้ต้องใช้เวลาประมาณ 12 เดือนถึง 14 เดือน
มันอย่างนี้ก็เปิดให้บริการได้ประมาณ6ปี67ป่ะครับ
ตั้งแต่ 67ประมาณนั้นการรับรู้รายได้น่าจะเป็นปี 67 ครับ
เท่ากับจะเป็นสาขาที่6ในประเทศแล้วป่ะครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับใช่ใช่
นอกเหนือจากที่กัมพูชา1สาขาที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่อันนี้ถือว่าเป็นสาขาต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ครับ
แล้วอย่างอันนี้ถามเป็นความรู้ด้วย เพราะเห็นอย่างบางที่เขาจะพูดถึงเรื่อง ยอดขายต่อสาขาเดิมหรือ same store sale
ครับ same store sale
ของเรามีไหมครับว่าตัวเลขเป็นยังไงบ้าง
อ๋อมีครับ
พอบอกได้ไหมครับ
คือ โดยรวมนะครับ เราเชื่อว่า ปีนี้พอเศรษฐกิจดีอะไรทุกอย่างดี same store มันต้องโต
อืม
แต่ช่วง2ปีเจอโควิดที่ถูกปิดไปมันกระทบอยู่แล้วรายได้มันหายไป
โควิดใช่ใช่ใช่ อืม
นะครับครับ
เท่ากับปีนี้น่าจะกลับมาเป็นบวกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับเพราะว่าถ้าเราไม่ถูกปิดเนี่ยจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็มีลูกค้าเข้ามาต่อเนื่อง
อืม
นะครับ
อย่างจุดแข็งของเราเมื่อเทียบกับคู่แข่งของเรา ในแง่ของตอนแรกที่คุณกิจจาพูดถึงว่าลูกค้าเราจะเป็น B บวก
ใช่
ถึง A ซึ่งจุดแข็งเรานี่ ที่จะดึงลูกค้าได้มาจากอะไรบ้างครับ
ครับผมว่าเรื่องแรกเลยเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าการรับรู้
อ่า
branding ของ CHIC คืออะไรอันนี้สำคัญมากนะผมจะพูดเสมอเลยว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องเริ่มจากแบรนด์
อืม อืม
ภาพพจน์ของแบรนด์ position ของแบรนด์แล้วก็ สิ่งที่ลูกค้าเข้ามาใช้ประสบการณ์จริงๆคืออย่างเนี้ยถ้าเราบอกของเราเป็น home fashion นะครับ
ครับผม
ใน store เราต้องสร้างในแง่ของการดีไซน์สร้าง inspiration ให้ลูกค้าจริงๆถ้าเราไม่มีความแตกต่างหรือไม่มีความชัดเจนแบรนด์เราก็จะไม่มีความแข็งแรงในการรับรู้
อืม
เพราะฉะนั้นจุดแข็งเราคือวันนี้คือบรรยากาศของศูนย์เรานะดีมากลูกค้าชมเยอะ2สินค้าเรามีการพัฒนาการตลอดเวลาอย่างที่เรียนนะว่าทุก3เดือน4เดือนเราจะมีสินค้าออกมาใหม่แต่นี่เป็นเรื่องอันหนึ่งที่
อืม
เรียกว่าเป็น pain point ของธุรกิจอันหนึ่งคือว่า ลูกค้าส่วนใหญ่จะมักไม่เดินร้านเฟอร์นิเจอร์
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่มีความจำเป็น เหตุผลลึกๆคือว่าเขาบอกเขามาร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วเขาเบื่อ
อืม
เบื่อเพราะว่าในอดีตเนี่ยร้านเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็คือว่าเอาเฟอร์นิเจอร์มาเรียงแถวหน้ากระดาน
อืม
ง่ายๆสองเฟอร์นิเจอร์ปีนึง2 ปีไม่เคยเปลี่ยนแบบเลย
อืมก็เหมือนเดิม
นะแต่เราใช่เพราะว่า คนก็มีความมาก็อันเดิม ไม่มีอะไรแรงดึงดูดความน่าสนใจเลย แต่เราแก้ pain point ก็คือว่า เราเนี่ยพยายามทำ room setting ตกแต่งภายในให้สวย มี concept ของ home fashion สองสินค้าเราเปลี่ยนทุก 3 เดือน 4 เดือน แล้วก็จัดมุมในแง่ visual merchandise ในการจัดสินค้า เราก็จะให้ทีมเนี่ยเปลี่ยนสินค้าวน การ mix and match เข้าไปตลอดเวลา อย่างเทรนด์ตอนนี้ยกตัวอย่างนะจะเป็นพวกสีทอง สี rose gold เราถือว่าเป็น ศูนย์ที่มีสินค้ากลุ่มนี้มากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมาก เพราะฉะนั้นเทรนด์ในต่างประเทศเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่หรูหรา เราจะเน้นคำว่า luxury คือมีความหรู เพราะลูกค้ากลุ่ม B B บวกขึ้นไปนะเน้นความหรูหรา เพราะบ้านขนาดใหญ่ แล้วก็บ้านตกแต่งสวย แสดงถึงฐานะของผู้อยู่
คนมีอืม
แน่นอนเฟอร์นิเจอร์ก็ต้องดูดีสมฐานะนะ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยสินค้าจะดูหรูแล้วก็เราก็เปลี่ยนสินค้านะฮะไปเรื่อยๆอย่างยกสีทองเนี่ยที่เห็นเนี่ยฮะเป็นสินค้าที่ตามเทรนด์เลย นั้นดีไซเนอร์มาเนี่ยเรามีกลุ่มหนึ่งที่ลูกค้าประจำคือดีไซเนอร์พวกกลุ่มดีไซเนอร์ก็จะไปออกแบบรับงานเป็น turnkey ก็มีเป็นลูกค้าเราเยอะนะครับ ก็จะมาช้อปปิ้งที่เรา ลักษณะนั้นนะครับ
น่าจะถามในแง่ของเมื่อกี้พูดถึงแต่เรื่องกัมพูชาด้วยก็เลยจะถามว่าที่กัมพูชานี่สาขากัมพูชาเป็นยังไงบ้างครับได้รับการตอบรับดีไหมครับ แล้วผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง
บริษัทเราเปิดสาขาที่กัมพูชาเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า ถามว่าเป้าหมายเราถึงไม่ไปเปิด จริง ๆ แล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่าศักยภาพของ Chic Republic นะ
อืม
สามารถไปเปิดในต่างประเทศได้หลายประเทศ
อืม
โดยเฉพาะใน CLMV
อืม
นะครับเหตุเพราะว่าในแง่ของ location ไม่ไกลจากประเทศไทย
อา
โลจิสติกเอ่ยการที่เราไปบริหารด้วยการเดินทาง แล้วก็เขาเรียกว่า customer behavior คือ พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยจะไม่ค่อยต่างจากเมืองไทย อันนี้สำคัญมาก เราก็ไป survey หลายประเทศนะครับ เช่นยกตัวอย่างเวียดนามเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้ประเทศเวียดนามนี่มีศักยภาพเพราะว่า ประชากร100กว่าล้าน
เศรษฐกิจกำลังโตด้วยครับอืม
เศรษฐกิจกำลังโตถามว่าเราไปดูมาหมดแล้ว แล้วไปดูเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้วได้
อืม
เรามีการศึกษาจะไปหา partner partner มาหาเรา
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไม่ตัดสินใจไป เพราะว่า เรื่องของที่ดิน แพงมาก
อืม
แพงเมืองไทยอีกนะครับ
อ๋อ
การลงทุนเยอะ
อืม
นะครับ และสามการแข่งขันสูง
อืม
นะเราก็เลยมองว่าความเสี่ยง มันเยอะนะฮะ
อืม
เราไม่เคยออกต่างประเทศเราก็ survey จนกระทั่งพบว่าประเทศกัมพูชา ที่สำคัญคือเมื่อ5ปีที่แล้วผมไปเนี่ย พบว่าพฤติกรรมผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่ม B บวกขึ้นไป A เนี่ย คล้ายเมืองไทยมากมากมากๆเลย และโดยเฉพาะภาพพจน์ของแบรนด์เมืองไทย เขาเชื่อมั่นมากว่าเป็นของดี
อืม
ภาพพจน์ดีนะครับแล้วเราไป survey ตลาดคือว่าในประเทศกัมพูชามันมีอยู่2กลุ่มลูกค้า
อืม
กลุ่มลูกค้า B บวกถึง A
อืม
กับกลุ่ม C เลย C และ D ไปเลยนะไม่มีตรงกลางนะ ไม่มีตรงกลาง
แปลกนะครับอืม
ซึ่งเราก็เลยมองว่าถ้าเป็น B บวกขึ้นไปเหมาะกับชิคมาก
อืม
แล้วเราก็ไป survey ต่อว่านอกจากพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วชอบของดีของไทยแล้วนะ
อืม
กลุ่มนี้มีรสนิยมดี
อืม
แล้วก็มีกำลังซื้อดีมากนะ ไปดูบ้านจัดสรรนะ หรือคอนโดโอ้โห บ้านราคาแพงคอนโดราคาแพงเยอะมาก แล้วมีอัตราเติบโตดีด้วยจากเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วผมไปกับวันนี้ปริมาณบ้านราคาดีๆหรูๆเยอะขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าที่ไฮเนี่ยก็มีอัตราเติบโตที่ดี นั้นจูงใจให้เราตัดสินใจว่าเราต้องไปที่กัมพูชาก่อน
อืม อ๋อนี่คือเหตุผล
นี่เราไปเปิดนะเมื่อประมาณ3ปีเศษแล้ว นี่เราไปเปิดในศูนย์การค้าที่เรียก Aeon Mall แสนสุขคือเป็น Aeon Mall ที่2ของกัมพูชา
อืม
นะครับเราอยู่ในศูนย์การค้าก็ถือว่าเป็นศูนย์เฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชา แล้วก็ดีที่สุดในแง่คุณภาพเฟอร์นิเจอร์และดีไซน์
ไม่ใช่เป็น stand alone เหมือนในไทยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ stand alone อยู่ในศูนย์การค้า
อืม
ทีนี้การเปิดก่อนโควิดต้องเรียนว่าดีมาก
อืม
นะดีมากลูกค้าโอ้ดีมากเลยแต่พอเราเจอโควิดไม่ต่างจากประเทศไทย
อืม
ศูนย์การค้าถูกปิดบ้าง ภาครัฐปิด
อืม
เรียกว่าธุรกิจบางอันมีการกำจัดคนเข้าอะไรเนี่ย จำกัดหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบนะทำให้ไม่ใช่ช่องของเรานะร้านค้าปลีกในกัมพูชาได้รับผลกระทบเยอะมากแม้กระทั่งตัวศูนย์การค้าเองก็ลำบากมาก ก็2ปีนี้เราก็ได้รับผลกระทบนะแล้ว มาปีนี้มันค่อยๆฟื้นแต่ผมว่าอัตราการฟื้นตัวเมืองไทยเร็วกว่าเยอะ
อ๋อ
นะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนั้นก็เลยกระทบต่อเรานิดหนึ่งที่กัมพูชาแต่ผมเชื่อว่า ในระยะกลางนะฮะยังไงก็กลับมานะครับฉะนั้นการลงทุนของผมเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจเราจะมองยาว เราจะไม่มองสั้นๆเพราะการลงทุนหลายๆอย่างผลตอบแทนอย่างผมไปที่กัมพูชาผมเชื่อนะว่า
อืม
branding สำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราไป ทำตั้งแต่แรกแล้วทำให้ดี แบรนด์ชัดเจนกลุ่มลูกค้าชัดเจนและพัฒนาไปเรื่อยๆในระยะยาวเราก็คือที่หนึ่ง
อืม
ไม่มีที่สองยืนยันเลยนะแล้วก็ที่สำคัญต่อมาคือว่า พฤติกรรมเมื่อเหมือนคนไทยในอนาคตอันใกล้ผมเชื่อว่าออนไลน์
อืม
ที่กัมพูชามาแน่นอนซึ่งเราก็มีแนวคิดนะ ว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วเราสามารถนำความรู้ประสบการณ์ไปพัฒนาที่กัมพูชาได้
เนี่ยกำลังจะ
และอาจจะเป็น เบอร์แรกของกัมพูชาที่ทำออนไลน์แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ
กำลังจะถามพอดีเลยครับว่าเราจะเอาโมเดลธุรกิจที่คุณกิจจาเล่าทั้งเรื่องของออนไลน์ทั้งเรื่องของงานโครงการหรือ การเช่านี่ไปใช้ในกัมพูชาบ้างไหมครับ
ใช่ครับอย่างค้าปลีกเดี๋ยวเราก็มีแผนนะว่าออนไลน์เราเอาความรู้จากที่ไปทำงานการจัดจำหน่ายที่กัมพูชานะครับ
อืม อืม
ลูกค้ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
อืม
เป็นลูกค้าเราหลายเจ้านะรายใหญ่ด้วย
อืม
นะแต่มาซื้อที่หน้าร้าน
อืม
ไปทำห้องตัวอย่างไปทำอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้เป็นตึกทั้งตึกนะยังไม่ได้เป็นตึกทั้งตึกส่วนใหญ่ กัมพูชาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการพัฒนาจะเป็นลักษณะของบ้านหลังเดี่ยวเยอะ นะที่เรียนนะว่าเป็นบ้านหรูหราราคาแพงจะไปในทิศทางนั้นครับ
อืม เท่ากับโมเดลของที่นี่ก็อาจจะเอาไปใช้ที่กัมพูชาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ business model ที่เนี่ยผมว่าเรา
ใช่ ไหมครับตอนนี้
ในอนาคตนะไม่ไกลนะครับมันสามารถไปพัฒนาต่อที่กัมพูชาได้เลย
อืม
ครับ
แล้วในอนาคตนี้ ในกัมพูชาตอนนี้เรามีสาขาเดียวมีแผนจะขยายเพิ่มไหมครับหรือจะขยายในกลุ่ม CLMV นอกเหนือจากกัมพูชาอีกไหมครับในอนาคตนะครับ
คือคิดว่าในช่วงจากวันนี้ 2-3 ปีคิดว่ายังไม่ขยายเหตุผลเพราะอย่างนี้ว่าต้องเรียนตามตรงว่าในประเทศกัมพูชา1ประชากรไม่เยอะ
อืมครับ ครับผม
ถ้าเทียบเมืองไทยนะประชากรไม่เยอะ2ลูกค้ากระจุกตัว
อืม อืม
ไม่ความเจริญของเมืองหลวง กับนอกเมืองหลวงเนี่ยมันต่างกันเยอะนั้น
อืม ครับผม
B บวกถึง A จะจุกตัวอยู่ในเมืองหลวงโดยเฉพาะพนมเปญ
อืม
นั้นเมืองอื่นๆเนี่ยก็ยังมีจำนวนกำลังซื้อน้อยเพราะฉะนั้นคงต้องให้เวลาที่กัมพูชานิดในการขยายครับ
มีไม่เยอะอืม อืม โอเค งั้นขอคำถามสุดท้ายเลยครับ
ครับ
ก็ในแง่ของอยากจะให้คุณกิจจาฝากอะไรถึงนักลงทุนในเมื่อหุ้นของตัวชิคกำลังจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วอะครับ
ครับ
อืม
การที่บริษัท CHIC Republic จะเข้าไประดมทุนนะครับ
ครับผม
ผมต้องเรียนว่า เรามองอะไรทุกอย่างระยะยาว แล้วก็เรามองว่าความตั้งใจเราเป็นยังไง
อืม
ที่เรียนนะฮะผมมีความตั้งใจมากเลยที่อยากจะนำบริษัท เข้าไปสู่เราโดนทุนจากหลักทรัพย์เพื่อไปขยายกิจการ แล้วเรามองว่าอนาคตบริษัทมี ธุรกิจที่จะขยายหลายๆอย่าง
ครับ
ที่จะส่งเสริมให้บริษัทมีธุรกิจที่เติบโตขึ้น
อืม
แล้วก็ในแง่ของศักยภาพในการแข่งขันนะครับความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเรายังมีอีกเยอะที่เราจะทำอะไรให้กับบริษัทนะฮะ แล้วสุดท้ายคือความยั่งยืนผมคิดว่าเรื่องความยั่งยืนเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผม แล้วที่สำคัญครอบครัวผมเองเนี่ยที่ถือหุ้น 100% ก่อนเข้าตลาดเนี่ยนะก็มีความตั้งใจว่าเราไม่ขายหุ้นของเราอยู่แล้วนั้นสังเกตได้ว่าการที่เรานำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย หุ้นเดิมเราไม่ได้ขายเลยเราแค่ระดมทุน เพิ่มทุนเข้าไปนะให้บริษัทมีฐาน ของเงินทุนแข็งแรงมากขึ้น นะครับนั้นความตั้งใจเนี่ยผมเชื่อว่า นักลงทุนจะเห็นภาพว่าบริษัทเราเองเนี่ยเรื่องความโปร่งใส ธรรมาภิบาลเราให้ความสำคัญมากนะครับเราเห็นว่าการที่เราดูแลนักลงทุนรายย่อย นะเสมอภาคกันหมดทุกคนด้วยความโปร่งใสเนี่ยจะทำให้บริษัทในระยะยาวนะมีความน่าเชื่อถือ และในต่อไปในอนาคตถ้าเราต้องระดมทุนเพิ่มหรือขยายกิจการทำอะไรต้องใช้เงินทุน ความเชื่อมั่นนี้จะส่งเสริมให้เราสามารถระดมทุนได้ง่ายขึ้น แล้วก็พยายามผมมีความตั้งใจทำให้บริษัทเติบโตและสร้างผลกำไรให้กับนักลงทุนนะตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับ